เฮ็ดกระเดียกระดอกับข่อยน่ะ
ตุจาน
นอนกับไร
มีอยู่ผู้หนึ่งเก่งคือกันกับเจ้า
เจอกันนี้เราเมียก็นั่งอยู่นี่แหละ ว่าบ่ขาดโลดแหละ
เออ
ว่าบ่ขาดโลด
แต่ละคืนน่ะไหน
แต่ละคืนน่ะบ่ขาดแล้ว
ป๊าด
หลังคืนก็บ่แม่นว่าวัน ขยือใช่ลูกใช่เมียดอกนี่บ่แม่นใครอำไม้ใครหน้าเมียดอก หลังคืนก็ชามชีก็มีสองก็มีหักอันขาดน่ะบ่ได้ขาดจักเทื่อ
ป๊าดโต
เว้าชื่อๆนี่แหละหานี่เมียก็นั่งอยู่นี่บ่แม่นว่านั่นถามแล้วแหละ
เอ้
คันว่าบ่อายนั่นข่อยนั่นเว้าชื่อๆเด้
ยนี่เด้ นี่พี่น้องป้าเพิ่นกะ
บ่แม่นนั้น
เอ้า
บ่แม่นว่าข่อยนั่นด้วยนั่นแหละ
เดี๋ยวบ่ถามดอกพี่น้องเนาะนี่
ว่าเติบนึงแล้วหัก
เออแม่ป้าเพิ่นก็ได้
เว้าพื้นบ่อายนี่ขอโทษนำลูกนำหลานผู้ เบิ่งผู้พังน่ะเด้อนี่ก็ดีหักว่าพื้น
บางคืนก็ฮอด4 3 4 ตุจานว่ะ
สามสี่ โยก เว้านั่นไปซักข่อยเว้าชื่อๆนี่แหละ
ยังมีคนเก่งเนาะตุจานเนาะ
คัน ไม่ยิงบ่มักแน่นั่นเชื่ออันนั้นแหละหากว่าเขาก็บ่มักบ่ได้ดอกไม่ยิงก็ดีเฮ็ดหลายเขาก็เมื่อยคือกัน
อืม
คือกันกับเมียผู้ป้าไปเนาะป้า โลนาเด้นี่นั่น
ป๊าดโต
บ่แม่นว่าเว้าลิ้นได้เด้นี่นั่นตั้
ตั้งท่ายเลย
งถ่ายโลดพอสิลงเฮือนต่ำมัน
ป๊า ดโต
พอสิดันคอเพิ่นอยู่ใต้ไผจักชามสี่ดอกให้มันหุ่งก็คัก เอาเบิ่งดู ป้าเปื่อยใส่กันโลด
ตุจานวายบ่ได้ไผหุง
บ่แล้วบ่ยามันนั้นยานะยานะของเชียร์มันอีนั่นมันเสียเปรียบนี่อีผู้เอามาแห่งตีมันคนบ่ทันพ่อคน
อืม
ผู้ชายจักเถื่อน่ะคนจักมักผู้นั้นจนมัน เอามันคักๆเบิ่งจังหวะ
มาถามเนี่ยบ่ถามเนาะก็ว่ากันมาท่าใส่เราเราก็สิได้คือเราบ่จักแล้ว
เอาของเฮ็ดหานั่นเนาะของมาท่าใช่
คันบ่ท่ามันก็บ่แล้วคนเฮา
เว้าอย่าง ผู้ลังคนมาบัดเมียอันผู้ปะกันแล้วนะเนาะผู้มาถาม บ่แม่นว่านั่นดอกมาบ่ตุก้อน จักว่าเจ้าบ่ได้นอนนำยิงบ่จัก
อืม
เอ
เขาก็บ่เว้าแล้วว่าเชิงทีกัน
อ
อืม
เอา
เราก็เว้า
บ่นอนได้ลูกข่อยชามสิไปไผมานอนน่ะเมียข่อยมันจังได้ลูกข่อยว่า
อืม
บัดถามชอเขาไปเอาแล้วว่าอันจูนี่ก็ดีบัดข่อยเว้าแล้วบัดผิดแล้วบัดนี้ว่าขายหน้าขายตาแม่ยามยิงมันบ่แม่นผู้ถามบ่ถาม เว้าตามหมู่ถามมาแล้วเนาะ ได้เฮ็ดบ่แม่นยิงนั่นเฮ็ดบ่เมียน่ะโอ้ย
แม่น
มันบ่แม่นว่ากัน
ไผเว้าว่าบ่เฮ็ด แต่ละคนมันไปน่ะคือกันกับช่วงเงินหยังขดองข่อยว่าข่อยตีเป็นหยังบ่หาเฒ่าหาแก่มาว่า เราตีข่อยนี่
ไปดีไหม
อืม
ตี
แล้วก็อะไร
นี่เห็นบ่มันนูในหัวข่อยนี่ เราตีบ่เห็นเว้า
บ่มีไผเว้าเนาะตุจานเนาะย่านแม่นความตุจานว่าไปย่าน แนวเดียวเว้าบ่ได้
ปัดชีว่าบัดรักอายได้บัดนี่เว้าใช้เฒ่าใช้แก่ใช้พ่อใช้แม่ตัวนั้นว่าเล่าในเฮ็ดกระเดียกระดอกับข่อยนั่น
เอ อโต ตุจาน
นอนกับไร
มีอยู่ผู้หนึ่งเก่งคือกันกับเจ้า อายุสิ90แหละ ยังขาดผู้หญิงบ่ได้อยู่เมียสองคนเดี๋ยวนี้
90
<laughs> เมียถือกันมาชองไง
ถึกแล้วคงมันได้อยู่กับคนนี่ ได้
ได้แล้วก็มีสูตรตัดสูตรเด็ดคือกัน ป๊าดโตว่ะ
ข่อยบ่แม่นว่า
มางออก
อันนั้นดอกขยือขยือเมียก็นั่งอยู่นี่แหละ ว่าบ่ขาดโลดแหละ ว่าบ่ขาดโลด
แต่ละคืนน่ะไหน
แต่ละคืนน่ะบ่ขาดแล้ว ลางคืนก็บ่แม่นว่า ขยือใช่ลูกใช่เมียดอกนี่บ่แม่นขายอำไม้ขายหน้าเมียดอก ลางคืนก็ชามชีก็มีสองก็มีหักอันขาดน่ะบ่ได้ขาดจักเทื่อ
ปาดโต
เว้าชื่อๆนี่แหละหานี่เมียก็นั่งอยู่นี่บ่แม่นว่านั่นถามแล้วแหละ คันว่าบ่อายนั่นไปนั่นเว้าชื่อๆเด้อ
นี่เด้ นี่พี่น้องป้าเพิ่นก็
บ่แม่นนั้น
เอ้า
บ่แม่นว่าคอยนั้นด้วยนั่นแหละ
เดี๋ยวบ่ถามดอกพี่น้องเนาะนี่
ว่าเติมหนึงแล้ว
แม่ป้าเพิ่นก็ได้
เว้าพื้นบ่อายนี่ขอโทษนำลูกนำหลานผู้ เบิ่งผู้พังน่ะเด้อนี่ก็ดีหักว่าพื้น
บางคืนก็ฮอด4 3 4 ตู้จานว่า
3 4นี่โย เว้านั่นไปซัก
โอ
คอยเว้าชื่อๆนี่แหละ
้ ยังมีคนเก่งเนาะตู้จานเนาะ
คัน ไม่ยิงบ่มักแน่นั่นเชื่ออันนั้นแหละหากว่าเขาก็บ่มักบ่ได้ดอกไม่ยิงก็ดีเฮ็ดหลายเขาก็เมื่อยคือกัน
อืม
คือกันกับเมียผู้ป้าไปเนาะป้าอยู่เวียงจันทน์พุ่นเล่าว่าโอ้ยเจ้าก็เฮ็ดกระเดียกระดอว่าฉันนะเฮ็ดกับเรานั่น เจ้าก็โทษถอยแน่ว่าฉันนะป้าผู้นั้นเว้านะ
อืม
ครับบ่แม่นป้าอันคิงกันดอกอัน แปลว่าคนบ้านเดียว
อืม
คนบ้านเดียวแล้วไปเอาผัวอยู่พุ่นอยู่เวียงพุ่นแล้วโทรมาใช้ข่อยนี่ทักมาใช้นี้เบอร์มันก็มีอยู่นำข่อยนี่อยู่นี่เจ้าอันนั้นน่ะ
อื ม
เราว่าโอ้ยเจ้าน่ะเฮ็ดกระเดียกระดอกับมันบ่แม่น คันว่าโตนั้นสู้ชนตัวนั้นบ่ได้เนาะ
โดย
ตัณหาตามือตัวนั้นน่ะมันบ่ได้แล้วก็ บอกว่าเฮานั่น หลุดพ้นลงในเด้อเรื่องหยังเจ้านั่นเฮาก็ฮู้เมื่อดอกคนเฒ่าจำเฮาแหละ
อืมรุดได้เนาะตู้จานเนาะ
เฮาก็รู้พ้นได้ ก็บ่แม่นว่าเฮาสิ อยากคือกินข้าวนี่ดอก
แต่หนุ่มๆตะกี้นี่ตู้จานยังสิเก่งเนาะ
ก็บ่ได้ก็บ่ พอปานเก่านี่แหละหากว่าเก่งแงอยู่ลื่นจักน้อย
พอปานเก่า โอ้แต่กี้แต่หนุ่มๆเด้
บ่แม่นเว้าอัน
หรือว่าหาสิได้ของดีคาอันนี้มานี่บ่
ว่า บ่แม่นเว้า ว่าอำไมขายหน้าลูกเมียดอกแต่ละคนนั่นผู้ละคนว่าข่อยน่ะมีชะนี มันบ่แม่นชะนี มันตั้ง ตัวนี้โลแหละ
อันไหนตู้จาน
แม่หญิงนี่มันก็เห็นแก่ความคือกันกับเฮานี่คือกันกับคือผู้ชาย
ถ้าบ่เสน่ห์มันเป็นได้ก็
ตัณหามันก็มีคือกัน
คือว่าได้เมียหลายก็มันมีเสน่ห์แน่แหละตู้จาน
บ่ทีนี้ก็มีคำเว้านี่แหละเห็นบ่ชาวพยังอยู่บ้านแม่โกนนั่นกองฉี
เออต่อ
บ่ให้เท่านั้นอยู่อันอุบลนี่บอกว่าเพิ่นอยู่บ้านนั้นบ้านนี้ข่อยฮู้จักพอแห้งเดี๋ยวนี้ อันนิดอัน บล็อกอัน
บอกเฟซเจ้าบ่
บล็อกเพชรข่อยออกแต่เพิ่นน่ะ
อืม
ข่อยฮู้จักบ้านอยู่นั่นฮู้จัก ฮอดเฮือนมันผู้มื้อน่ะข่อยบ่
อืม
แม่นสมวนในนั้นคันจักถล่มนั่น อันบ่เพิ่นยิงนี่บ่ ให้มันใช้หีบเมียนแม่มันน่ะ
อืม
ถ้ามันบ่ดอนนอกนั่นคันค่อยมักเลยนั่น จนมันจะตายผู้โลดก็ได้
มาหาเลย
โอ้ย
ปาด
แต่ก็โทรไปใช่นี่ ก็ยังพอแห้งแล้วมันนั่นคือเห็นหน้าข่อยนั่นใช่บ่พ่อ
คงแต่หับสายเนาะ
ถ้าไปเห็นแล้วนั่นเอาโอ้ย อีนั่นบ่คือทอดข่อยนั่นมา ອັນແມ່ຍິງນັ້ນ
ລຶກອີ່ຫຼີ
ກັບຂ້ອຍນີ້ນັ້ນ ຊິເວົ້າພຽງ ຈານຕວນນີ້ ຈານຕວນຢູ່ໂພນຜາງນີ້
ໂພນຜາງ ຈານຕວນ
ຢູ່ໂພນຜາງນີ້ ລາວເປັນທະຫານຢູ່ເຊໂນນີ້ເນາະ. ແລ້ວລາວມາຫຼິ້ນນຳຂ້ອຍ ມີຜູ້ສາວຜູ້ໜຶ່ງຢູ່ບ້ານນ້ອຍໜອງໂຈດນີ້. ໄປແລ້ວ ລາວໄປໃສ່ເພິ່ນນັ້ນຕິ ບັດນີ້ແລ້ວຜູ້ສາວນັ້ນກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າອັນຄິດຮອດຈານຕວນນັ້ນ ຈົນຊິເປັນອັນອື່ນ. ຈົນວ່າອັນເມຍຂ້ອຍຜູ້ແມ່ອີຄຳນີ້ ຜູ້ຂ້ອຍປະກັນນີ້ ໄປເຫັນໜ້າ ເຫັນໜ້າເມຍຂ້ອຍນີ້ກໍມີແຮງໂຍບໂລດວ່າ.
ໂອ້
ມັນຄິດຮອດອັນຈານຕວນ ຂອງວ່າພີ່ນ້ອງ ອັນນັ້ນເດ້ ນ້ອງຮັກ ບໍ່ແມ່ນນ້ອງຕີງດອກ ຈັກຊ່ຳໃດແຫຼະ.
ຈັກຊ່ຳໃດຄວາມຄິດຮອດ.
ມັນເອົາຜົວແລ້ວ ເອົາ
ຄວາມຢູ່ບໍ່ໄດ້ເນາະ ຕູ້ຈານເນາະ.
ຜົວມັນ ມຊ ກໍຕາຍແລ້ວດຽວນີ້ນັ້ນ. ແລ້ວເອົາຜົວໃໝ່ ຜົວໃໝ່ກໍຄືວ່າຕາຍອີກ. ຫັ້ນນາ ກໍມັນກໍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນດອກ ໄປຫຼິ້ນທຳມະດານີ້ແຫຼະ ໄປຫຼິ້ນວ່າເປັນຜູ້ບ່າວຜູ້ສາວນີ້ແຫຼະ ໄປແລ້ວວ່າມັນໃຊ່ຊະນີໃຊ່ຫຍັງນະ ຫັ້ນນາ ຜູ້ສາວນັ້ນ. ຖາມມັນເມຍຂ້ອຍດອກວ່າ ເຈົ້າອັນພໍ່ໃຫຍ່ກ້ອນນະ ເອົາອັນເຄື່ອງໃຫ້ອັນຈານຕວນບໍ່ ວ່າຊັ້ນນະ. ເອົ້າ ລາວຊິມີເຄື່ອງໃນໃສ ວ່າຊັ້ນນະ ຊິໄປໃຫ້ນ້ອງໃຫ້ນຸ່ງລາວ ລາວ ໂອ້ຍ ລາວບໍ່ໄດ້ໃຫ້ດອກ ວ່າຊັ້ນ. ເຈົ້າມັກກັນຊື່ໆນະ. ຊີ້ນະ ບໍ່ແມ່ນວ່າລາວນັ້ນດອກ. ນີ້ບອກກັບໄຟມາອີກແລ້ວ. ຜູ້ລາງຄົນນັ້ນ ບໍ່ແມ່ນຂ້ອຍເວົ້າຂີ້ຄຸຍໄດ໋ ຄືອັນເຖົ້າພາຍເວົ້າຂ້ອຍຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ໃຫ້ມັນຫາຜູ້ສາວນະມາຫາ ນີ້ເດ້ວ່າໂຕນີ້ເຂົ້າໄດ້ບໍ່ກັບຜູ້ສາວຜູ້ນີ້ນັ້ນ ຄັນຕູ້ພາຍຊິເສຍເງິນໃຫ້ໄດ໋. ຂ້ອຍຊິເຮັດລົດໃຫ້ອີນັ້ນໂຕນຳຂ້ອຍນີ້
ເຂົ້າໄດ້ເນາະ.
ເອີ ໄດ້. ຄັນກໍຂ້ອຍມັກໄດ໋ ຄັນຂ້ອຍບໍ່ມັກແລ້ວ ຂ້ອຍເບິ່ງແລ້ວມັນເວົ້າສີຕ່າງໆ ຂ້ອຍຍ່າງໜີໂລດກັບຜູ້ສາວນີ້ ຂ້ອຍບໍ່ລົມຕໍ່ໄປອີກໄດ໋.
ບໍ່ ຜູ້ຕູ້ຈານເວົ້າຫຍັງຫັ້ນນະ? ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ ເວົ້າພື້ນນັ້ນຜູ້ສາວ.
ຜູ້ສາວທາງໃດອີກ?
ໂອ້ຍ ມັນກໍຫຼາຍ ແຕ່ກີ້ພຸ້ນແຫຼະ ບໍ່ເວົ້າດອກ ນີ້ເວົ້າແຕ່ຄືນຫຼັງ.
ເວົ້າແຕ່ເປັນບ່າວພຸ້ນບໍ່?
ເອີ ຍັງແຕ່ເປັນບ່າວພຸ້ນ ນີ້ນະ ບໍ່ເວົ້າແລ້ວ ໄດ້ລູກໄດ້ເມຍກໍເວົ້າຄືນຫຼັງອັນນີ້ນະ.
ເລົ່າສູ່ລູກສູ່ຫຼານຟັງ.
ເພິ່ນກໍກ່າວຢູ່ດອກວ່າ
ຂອງກິນບໍ່ກິນມະນາວ ຂອງເກົ່າບໍ່ເລົ່າ ຢ້ານມັນລືມບໍ່?
ແລ້ວເວົ້າພື້ນ ໝູ່ເວົ້າວ່າຂ້ອຍນີ້ໄປຂະຫຍືຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ມີຈັ່ງຊັ້ນຊີ້ ຄັນວ່າບໍ່ເຊື່ອແລ້ວ ຂ້ອຍໄປເບິ່ງວ່າ ອີນີ້ຂ້ອຍມັກແລ້ວວ່າຊັ້ນ ຄັນມັນບໍ່ໂຕນນຳຂ້ອຍນີ້ ຂ້ອຍຊິເສຍເງິນໃຫ້ເທົ່າໃດກໍໃຫ້. ອີນັ້ນ ຄັນຢູ່ກໍມັນກະໃຈຂາດໂລດ.
ຄັນວ່າພໍຕູ້
ຄັນຂ້ອຍໄດ້ເຫັນໜ້າແລ້ວວ່າຊັ້ນ ເມຍຂ້ອຍແຕ່ລະຄົນນີ້ບໍ່ໄດ້ຮອດຫ້າຄືນຈັກເທື່ອ.
ອັນນີ້ກໍຈັກວ່າອັນຜູ້ຕູ້ເອົາຊະນີໃສ່ຈັກປ້າບຸນໂຮມນີ້ຕິດຕອນນີ້ເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນວ່ານັ້ນໄດ໋ ບໍ່ ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ໃຊ້.
ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ເນາະ ຕູ້ຈານ.
ເລື່ອງມາເດີ ເມຍຂ້ອຍ ຜູ້ເມືອນີ້ຂ້ອຍໄປຂໍນີ້ ເອົາເອື້ອຍເອົານ້ອງຂ້ອຍໄປນີ້ ອັນບ້ານກາງນີ້ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້ ອັນນີ້
ສະບາຍດີເດີປ້າບຸນເດີ.
ສະບາຍດີ.
ຫາກຄືມື້ນີ້ນະ ຄິດຮອດຂ້ອຍຢາກຕາຍຢູ່ເດ້ນີ້ນະ ເມຍຂ້ອຍຜູ້ນີ້ນະ. ນອນບໍ່ຫຼັບ ຂັບບໍ່ມ່ວນແຫຼະ ເມຍຜູ້ນີ້ນະ. ຂ້ອຍຮູ້ຈັກເບິດແຫຼະພາຍໃນນີ້ ຮູ້ຈັກຮອດບ່ອນມັນຢູ່. ມັນຄິດຮອດຂ້ອຍຢູ່ ທັກອັນນັ້ນມາໃສ່ຂ້ອຍຢູ່.
อยู่กับไผนี่หัวแอะๆกับข่อยนั่น
<laughs> โอ้
เห็นบ่นี่
ก็ว่าก็บ่ใจก็ว่าใจก็มันบ่มันก็ว่า
ที่อำไปชังอีกนี่
จังไงมันเหยจะงี้มันสิงี้ปลาก็ว่า
เราก็ใส่ดูเลยเนาะ
ข่อยแปลว่าเมียผู้นี้น่ะข่อยสิเอาชุดท้าย
เราก็ใส่เรื่อยแล้ว
บ่ใจ
สุดท้ายเนาะตุจานเนาะ
และเอื้อยน้องข่อยลูกหลานข่อยก็มักเบิดทุกคนนะมักเมียเพิ่นมักผู้นี้นะ
อืม
เขาเบิ่งก็ดีคือกันกับน้องนี่ก็โอ้ยป้าผู้นี้นั่น ว่าเบิด ของข่อยเอามาแต่ละคนนั่น
ไม่ว่านั่นเด้พ่อเฒ่าไม่ว่าแม่ป้าเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่แหละฮู้จักความฮู้จักเฮ็ดฮู้จักอาชีพฮู้จักคองเมียงก็ได้หั่นนะ
อันนั้นแหละจังหวะรู้จักฮีตของ
เอื้อย
ไปเห็น
ลูกหลานมาแหละเพิ่นก็ฮักกะแพง
น้อง ลูกหลานนี่ มักป้าบุญนี่หลายกว่าปืนเบิด
มา
หนึ่งมาเราดุเนาะ
ไกลอื่นน่ะมันเป็นเด็กน้อยบ่ช้ำลูกเขาช้ำนะค่อยเอามานี่ 15 16ปีแม่นบ่กันที่ห้องพี่นางบ่ห้องป้าบัด
เออ
อายุหน่อยรุด
คือกันกับลูกเลี้ยงเพิ่นมาชงคันบ่งเวงจักค่อยสิห้องนี่ได้ลุดฮอดลูกค่อยจะเอามา
ว่าสิฮ้องแม่ก็จักได้ไดเนาะ
สิห้องแม่บัดมันบ่คือเขาเขาก็บ่ปากนั้นเห็นก็บ่แล้วยาแล้วว่านั่นก็แนว คือผู้นี้เขาเห็นแล้วก็แม่ใหญ่ลูกห้องนั่น
เขาก็
เออก็ถึกเนาะก็
แม่ใหญ่
แม่นแล้ว
คือเนาะ
คือแม่ใหญ่คือ
แม่
จัง
ผู้นี้
ใหญ่
ที่มันก็
ก็ได้
แม่ป้าก็คือแหละ
คือแบบว่าสมน้ำสมเนื้อได้เนาะพ่อเฒ่า
ก็ป้าไปพี่ก็อาไปหุ่นก็แม่ใหญ่ป้าโอ้
ผู้นั้นกับป้าผู้นี้กับพี่นางผู้นั้นก็อาไป
อันนี้บัด อายุหน่อยเนาะพ่อแพทย์คันสิเอิ้นว่าอันพี่นางบัด ประตูบัดอายุลื่นเพิ่นเซาซับทบบัดนี่หั่นนะ
อันนี้บัดเราบัดอื่นเขาแน่
คันสิเอิ้นก็จักสิเอิ้นจังใดเนาะ
เขาห้องป้าห้องหยังก็ใครแน่ชนะแล้วก็เขาก็นับถือ บ่แม่นว่าประมาทดอกผู้เอามาแล้วก็ดีผู้นี้ก็ มันหักคนแก่คนนั้นแน่นะคนรุ่นอาวุโสแล้วเราก็จักความแน่
มีประสบการณ์หลายเนาะพ่อเฒ่า
มีประสบการณ์ผ่านมาหลายแล้วรู้จักเอื้อยจักน้องรู้จักป้าจักลุง รู้จักเอาจักอาน่ะนะ
ผู้จักเวลามีเวียกมีงานเนาะ
คือว่านี่แล้วเราก็เมื่อบ้านพุ่นแล้วก็โอ้ยเอามันชนะไปส่งมาให้อาก่อนเอาเมื่อไปส่งก็ได้วัน
อืมเอาหยังตุจาน
มิชนะอันนี่เป็นแก่นคูนนี่เป็นนั่นนะที่เสียด้เขานะ
โอ
โอ
เออ้
เพิ่นมีสองอันเพิ่นก็เอามาเมื่อให้อาเพิ่นอันนึง
เออ ตุจานบ่ได้ไปบุญบ่คืนนี้เคยเมานะ
บ่ได้ไปได้เขาบ่ได้แพ้แล้วก็บ่หันไป
บุญแจกชื่อบ่ตุจาน
พูดแจ้งชื่อ
บุญแจก
เอาคือใหญ่เติบงานใหญ่นะตุจานเลย
คนเมืองนอกได้เนาะ
โอ้เขามี
คนเมืองนอกได้
งานใหญ่
สิมีเงินเนาะเบิ่ง
พ่อแพทย์เอ้ย
เขามี
นี่ จ้างหมอลำเรื่องอีกเด้
ลูกมันนั่นลูกผู้มันตายนั่นก็เป็นนั่นหัวหน้า อันนี้เด้
เนี่ยเขาจ้างรับเรื่องใช่ไหม
เดี๋ยวเราเห็นวงดนตรีวงอะไรเขาว่า
เอา
บ่
วงลำเรื่อง
ก็มีเบิดนั่นแล้ว
มันก็วงดนตรีเขาเสพกันคือว่าบ่
เขาเสพซื่อๆบ่
หมดแล้วเชฟพรนี่แล้ว
มีนะก็
เออ
คนรวยได้เนาะพอเฒ่า
เขาได้ยินเขาเว้ากายเมื่อเขาบอกวงลำเรื่องอ้าวเขาว่า
บ่วงดนตรี
อ๋อ
ดนตรีกินเบียร์ซื่อเนาะ
อยู่จักแล้วเขาบ่ได้เข้าไปบ่ได้ถามเขา
วงดนตรีจึงเรียกคือเขาเห็นเสียงเพลงเขาอยู่
อืมญาติแม่นแล้วซะ
เสียงเพลงเขากึ่มกึ่มอยู่เบิดคือ
ตั้งอยู่ให้หน้าเลยว่านี่แหละ
เด้หัวหน้าเขตนี่หัวหน้าเขตนี่ลูกมันน่ะ หมอนานนี่
เออ
ลูกมันกับพันโทพุ่น
พูน
ตำรวจ
โอ
อยู่ใน
้
จัดเต็มเลยเนาะ
สนามชัยนี่ วันนี้ลูกมันแต่ละคนนั่นบัดมีเบิดหงชอกหงฉีนี่หงฉีชองชามแห่งนี่แม่นห้องลูกมันเบิด
อืม
แม่น้อยนั่น
อืม
รถวีโก้รถอันฟอร์ดรถเซฟโรเซฟโรเลสตั้งหลายคันพอแพทย์
โอ้ย ครบหมดแล้วของแนวของเขามี
แม่น
แต่กี้กะ
ก็
พ่อเขานั่น เท่าชื่อเล่านั่นตาพ่อผ่าน
คนก็หลายได้เฮากายเมื่อตอนแรงวานนี่นะ
คนตาพ่อผ่านนั่นอยู่บ้านห้วยเมานี่ก็มีตาห้าหกเพื่อนนั่นคนมี
ได้เด้อของเขาก็
เราก็คือสิรวยเติบเฮาว่าเนาะอัน
อืม รวย
หักแล้วก็
ครอบครัวเราแต่เมื่อก่อนนะ
บ่เห็นเขามาเบาเขาเห็นเขามา
ก็
ลูก
มี
เบา
เราจึงได้เป็นเจ้าเป็นนายเราจึงมีเงินส่งลูกส่งเต้าเฮียนหั่นนะพ่อแพทย์
อยู่ ตัวนั่นนั่นเขามีล่ะคือกูมือนี่
ฐานะเราแต่เมื่อก่อนก็คือสิดีเติบ
ตัวใด
เขาก็
เฮาว่า
เขาก็จ้างแม่นบ่
สิมีมาแต่ก่อนก็เขา
แม่น
จ้างเป็นเจ้า
แม่น
มีเงินส่ง
เป็นนายนั่น
แม่น
คือกันกับหมอนั่นอยู่
กันเนาะ
อันลูกกันอันนั้นก็อยู่
บ่แม่นเด้อว่าเรื่องส่งเฮือนส่งหำมันขึ้
บ้านน้อยตัวนั้น โอ้ยเจ้านายหลายคนอยู่นะลูกมันน่ะแม่น้อยนี่นะ
นกับ บ่แม่นว่ามีเงินบ่มีเงินก่อนได้เจ้าก็บ่ได้เจ้าบ่มีสาขา
ค นอยาก
อันนึงเจ้าบ่มีพี่น้อง
รุ่นน้อยรุ่นน้องค่อยได
ไปตามเส้นตามสาย
นี่มันต้องมีญาติพี่น้องมีเก่งมี
อันนี้นะบ่แม่นว่า
รุ่นน้องบ่
สายของนี่นั่น
รุ่นน้อง
โอ้
บ่แม่นว่ารุ่นนั้น
แต่เมื่อก่อนนั้นเขาต้องการคนน่ะเนาะแค่นี้เนาะ
แก่กว่าได คันสิเว้าช้ำกันนะช้ำอ้ายพุ่น
คันเฮามีเก่งมีสายก็เฮาได้เบิด
อันนี้
อืม
บ่แม่นว่าบ่
แปลว่าอ้ายนั่นได้ลิ้นกันกับมันนี่นะมันเอาได้ผัวชองได้ผัวตำมิตรนั่นปะ
อืม
คนในบ้านเขาเองแล้ว
ทุกข์ปานใดก็ได้เพราะว่ามันมีเก่งสาย
มาเอาผัวเนี่ยผัวน่ะน้อยกว่า หากผัว
อืม
เฮานี่
ตายก่อน หมอนั่นน่ะบักกันพ่ออีน้อยนั่น
อืม
พ่ออีน้อยอหลีนั่นตายแต่พุ่น
ก็คือกันกับญาติพี่น้องเป็นครูก็เป็นครูเบิดเป็นบ่ปัจจุบันก็
อีน้อยน่ะบ่แม่นลูกผัวนี่ลูกผัวก่อนมันน่ะนะ จักไว้แหละ
ญาติพี่น้องเป็นตำรวจก็เป็นตำรวจเบิด
ชื่อนั่นกานิน ชื่อเล่าพุทธอันเฮ็ดบุญนำคืนนี่กานินชื่อนี่
ผู้ชายบ่
ผู้หญิง
เรา แม่เฒ่ากานิน
ไม่เท่ากันนี้แล้วน้องชายละจันบินนี่ เอาอันแม่อันนี้นั่น
อืม
เลิกมื้อนี้บ่เลิกเช้านี้บ่
เลิกมานี่แล้วเลิกเช้านี้
เช้านี่
คือมีต่ออีทางงานของโค้งอ่ะ งานบุญอีกได้
อันนั้นแม่จันบุญมานั่น
เฮ็ดต่อบ่น่ะตัวจาน
มองตรงกับห้านตัดผมมาพอแพทย์กำลังกลางโต๊ะกลาง
เอาล่ะ
อันนั้น
เต็นท์ข่อยกายมาเมื่อกี้นี่
เห็นอยู่เฮามาเอ้าเพิ่นเฮ็ดหยังคือกางเต็นท์ต่อนี่เฮาว่ะ
กองบุญ 3-4กอง
แม่จันบุญมานั่นจันบุญมาอยู่อเมริกาผู้ใดหัน
เออ สิจัดใหญ่คือกันจักอันกันเนาะ
ลูกชายกกนั่นอยู่อเมริกาได้จันบุญมาเดี๋ยวนี้
เออ
จัดงานเดี๋ยวนี้นะ
โอ
มื้
้
มอนี่
อนี้บ่หรือว่ามื้ออื่นนี่งานตูบบ่มื้อนี้
จักชีแมน นั่นที่อันนั้นมื้อนี้นะ
งานตูบเนาะ
ห่อกระต้มมื้อนี้
ห่อข้าวต้มมื้อนี้
ห่อกระต้มมื้อนี้
หรือว่างานมื้อนี้ก็ยังบ่ฮู้แล้ว
กาเกียมมื้อนี้นะพ่อแพทย์
เขาบ่ได้แพ้ได้ยังเฮา
อืม
คือใจก็แม่นเขาบ่ได้แพ้หรอกก็คือ
มื้ออื่นเป็นมื้อตั้ง
เขาบ่ได้แพ้แหละก็บ่ได้ไป
ว่าบ่ได้แพ้บางทีเขาก็สิบ่ฮู้
หากไปทิ่มไปอันนั้นเชอไปอันกินไปทานเชอไป
อืม
คือกันกับบ้านน้อยบ้านตัวเองแม่นบ่
อืม อืม
อันเท่าเวยนี่ตายนี่ก็ไปทิ่มไปกินดอกกินทานข้างในบัด
เขาก็สิบ่ฮู้แน่ของเราอยู่ผู้เดียวเขาก็สิว่าเราบ่ได้อยู่เรือนจังซี่นะ
เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเขาก็บ่ได้ฮอดเขา บ่ฮอดก็บ่หานไปใดลางเทื่อมันผิดพลาดมาหมู่เว้าค่อยบ่ได้แพ้เจ้าใด
แม่นๆตัวจาน
เฮาก็ลักอายหมู่เนาะ
บ่ได้เชิญเจ้ามาได้ล่ะมันผิดแล้วบ่แม่นเด็กน้อยเฮาก็เฒ่าแหละ
แม่น
สิไปเพียงเห็นแต่แก่กินหลายจักน้อยเขาว่าเฒ่านี้อยากจะแตกแล้วนี่ก็เว้าได้ ค่อยบ่แม่นเด็กน้อย
บ่ได้แพ้บ่ได้อันไป
เออ
อันนั้นก็มาบ่
เออ
บ่ได้ไป
ธรรมดามันมีบุญมีทานนี่ก็ต้องมี
เนาะ
เมื่อชีพนี้ย่อจะกันบ่มีหยังก็ดีเนาะ
แม่น
คันแล้วเอ้ยมาเว้าแผ่บุญแผ่ทานล่ะเฮาก็ไป นี่บัดเวลาตายเฮาก็ไปกินไปทานคือกันบ่แม่นเฮาบ่ได้ไปกิน
บ่ครับพ่อเฒ่า
เขาก็บ่
เจ้าบัดอยู่แบบนาแน่ถ้าว่าอยู่บ้านเพิ่นก็สิฮอดอยู่เนาะ
เออ
นอกจากว่าเอื้อน้อง
มันก็ช่องเล็กแน่
กระสั้น
เฮาอยู่
สั้นชิดอดี
บางทีผู้บาง
จึงสิฮอดน่ะนะ
อย่าแล้วเฮาก็บ่ได้เว้าอันบ่ได้เว้าอันเว้ากับเขาดอกอันนี้เว้าพื้นมัน
โดย
มันอยู่
ก็
คับแคบ
ซื้อเนาะตัวจานเนาะ
มันอยู่คับแคบ มันอยู่ช่องลีก
ผู้เดียวเหรอ
เออคันสิมาเว้าโตบัด
จักเราดี
จักสิเข้าไปว่าได้แหละก็อย่าแล้วเฮาก็คือจะจ้าน้อมือใช้มือหัวน่ะก็อย่าให้อยู่ดีมีแห้งให้มีสุขภาพเข้มแข็งผู้ตายไปก็ให้เกิดงานบนสวรรค์ชั้นฟ้าบนมีความสุขความเจริญบ่ได้ประมาทได้อันนี้ใด
อืม
เออความมันนี่บาดเพิ่นบาดโต
แม่น
โตก็บ่ลืมก็
ลืมเนาะ
พี่เที่ยงชั้นจำกันนี่ก็ยังลืมหลายแล้ว แต่เหตุผ่านมานี่
แม่น
เออบ่แม่นว่านั้นนะกินดองลูกชายนี่ก็โอ้ยสองสามคนพุ่นแต่บ่ได้เว้า บัดพุ่นแล้วบัดเลิกลาไปแล้วเขาว่า โอ้ยเดี๋ยวชาติขี้ที่ความกินเนาะเขาว่า กินดองลูกก็บ่ฮอดหันเด้บ่ฮู้เมื่อแล้วเด้อเอาเฮ้ยกูบ่ได้เว้าผู้นั้นนี่หัน
มันลืมเนาะ
มันลืมเช่นอะไรเช่นบ่แม่นว่าปะทิ่มว่ามันลืมมันหลายบ่อนจักสิเว้าไผเว้ายา
มันวนก็เวียกกันแหละเนาะ
เออ
ไปหันไปนี่บัดลืมไปจังซั่นแหละ
ลืมไป คือกันกับว่าจะผูกแขนนี่แหละผู้นั้นก็ให้ฮอดได้ผู้นี้ก็ฮอดได้ฮอดอยู่พวกเว้าน่ะ
สิเฮ็ดใหญ่ ยันเฮ็ดใหญ่เติบอยู่พ่อเฒ่าเอ้ยกะเบิ่งนี่
อันใด
งานสิผูกแขนเจ้านี่พุ่นกะลูกเลี้ยง
ก็บ่ใหญ่แล้ว
ผู้นี้กะพี่น้องผู้นั้นกะหลาน
เฮ็ดใหญ่บ่ได้ดอก
คันว่าเฮ็ดน้อยบัด
เฮ็ดใหญ่น้ำ
มันสิเป็นเอาบ่
เฮ็ดใหญ่บ่ได้น้ำของกิน
งัวและตุจาน
งัวน่ะมีแล้วงัวน่ะตัวนึงแล้ว
งัวก็เต็มคอกเลยย่านไปช้าง
หากแต่
ตุจานงัวควายมีหมด
หากที่หาชื่ออันของนอกแน่มาใส่เนี่ยนะของกินนั่นอันนั้นแหละเป็นป่าเป็นหยังหั้นนะ
คันเฮ็ดน้อยบัดผู้นั้นก็โอ้ยว่าผูกแขนกะ
โอ้ยแท้ใดโอ้ยแท้โลด
ว่าหั่นนะ
ประเทศนี้มัน
และอันลูกอันหลาน
พ่อเฒ่ากับผูกแขน
ว่าอันถ้าลูก
พ่อเขาลูกเขาหลานแน่ว่ะ
คันว่าทางบ้านน้อยหันก็ว่าก็เฒ่าเฮ็ดให้ฮอดเด้ฮอดเด้
บ่จำนำอยู่
บ่เลย
แต่บ่ฮอดบัดอันนั้นอีกแน่เนาะ
คือหมู่เจ้านี่ก็แม่นฮอดแล้วบัดนี้นะ
หน่อย
อันแล้วจังว่าเฮ็ดน้อยมันสิเป็นบ่เฮาว่าต้อง
ว่านั่นแหละ
หลายเติบเลยเนาะพ่อแพทย์
แม่น
ไปก็มันบ่พอก็
ลูกคมลูกคายอีกบัดนี้ฮะ
น้ำกันนั่นแหละเอาเฮ็ดจังได๋
ลูกเล่มลูกคายนี่ก็บ่ได้น้อย เป็นชาว30
แต่เหนือเฮาใต้ใกล้ไก่ว่าแต่ข้าวนี่เขาเจ้ามาฮอดเบิด
โอ้ยเขาบ่ปาโลดแล้วเว้า
ເຂົ້າໃຜ
ມື້ນັ້ນນັ້ນ ມື້ອັນເອົາເມຍອັນຢູ່ບ້ານກັງນີ້ ອັນບໍ່ແມ່ນບ້ານກັງ ບ້ານອັນຫ້ວຍລາດນີ້ ເອົາອີອັນຫຸ່ນ ອີເຮງນະ ອີບໍ່ແມ່ນຫຸ່ນ ເຮງນະ ເວົ້າແຫຼະ ບ້ານເມົານີ້ກໍຈັກເທົ່າໃດຫຼັງເຮືອນແລ້ວໄດ໋ ເວົ້າຊິມາຜູກແຂນທຳມະດາຄືວ່ານີ້ແຫຼະ.
ມື້ອື່ນນີ້ຊິຜູກແຂນບໍ່?
ບໍ່ ແປວ່າອອກໃໝ່ເດືອນ
ໜີບໍ່ ອອກໃໝ່
4 ຄ່ຳ
ແຕ່ເຂົາໜີບໍ່?
ແລະ ຄ່ອຍຫາມື້ນັ້ນ ແລະມື້ 4 ຄ່ຳນັ້ນ ຂ້ອຍອອກໄປຊື້ໝາກພິກ ແລະມັນບອກ ຂອງນອນຢູ່ເຮືອນຕ່ຳນີ້ ມັນວ່າ ເຈົ້າອອກໄປຊື້ໝາກພິກ ແລ້ວຊື້ເອົາ 2 ໂລເດີວ່າ ໂລໜຶ່ງນະ ຂ້ອຍຊິຕາກແດດແລ້ວ ຊິຕຳໄວ້
ໄປນອນເຮືອນຕ່ຳແລ້ວ
ໂຕໜຶ່ງນັ້ນ
ໄດ້ມີແຕ່ຄົນນີ້
ອັນໂລໜຶ່ງນະ ຂ້ອຍຊິຕຳໃສ່
ຢູ່ເຮືອນຕ່ຳພຸ້ນເນາະ
ອັນນັ້ນຜັກໃສ່ຫຍ້າມ້ຽນ
ມີແຕ່ໜີວ່າ
ແກງວ່າຊັ້ນນະ.
ຢູ່ນີ້ກໍຊິເປັນຫຍັງ ສອງຄົນໜຶ່ງ ຕຸຈານເອີຍ ຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ກໍໄດ້
ຢູ່ໃສກໍຄືເກົ່າຫັ້ນແລ້ວ ເຮືອນ
ບ້ານນີ້ແຫຼະ
ຄືກັນ.
ຂ້ອຍໄປຊື້ໝາກພິກໃນນີ້ນະ ໃນອັນນີ້ຕະຫຼາດຫ້ວຍໄລ່ນີ້ ຊື້ເອົາ 2 ໂລ ກໍມາກໍບໍ່ໄດ້ນັ້ນນະ ມັນວ່າຊື້ເອົາອັນນັ້ນອັນນີ້ມາໃຫ້ຂ້ອຍກິນເດີ ຂ້ອຍກໍຊື້ມາກັນ ມາຮອດຖຽງນາ ແຕ່ເກົ່ານະມັນເອີຍ ເອີຍ ມາໃສ່ໂລດ
ມາແລ້ວວ່າ ຄືກໍຢາກຂາຍຄືກັນ
ນັ້ນແຫຼະ ເຫັນບໍ່ນີ້ ໄກ່ນີ້ເຂົາຢາກຊື້ນຳຂ້ອຍນີ້ ໄກ່ຊ່ຳນີ້ມັນເປັນຊາວບໍ່ໄດ້ນີ້ ໄກ່ນ້ອຍຊ່ຳນີ້ນະ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ຂາຍ.
ຊື້ກັນງານໂຕຫໍ່ຄືກັນເນາະ.
ຂ້ອຍຊິຈັບຊຸມນີ້ລະວັງຊາວນະ ໄກ່ນີ້
ມັນບໍ່
ໄກ່ພູນໄປທາງນັ້ນຫຼາຍເນາະ ໄກ່ຕຸຈານ.
ຫຼາຍ ຫຼາຍ ໄກ່ຂ້ອຍນີ້ຊ່ຳນີ້ນະ ມັນເປັນຊາວ 30 ພຸ້ນ
ໄກ່ຫຼາຍ
ໄກ່ຊ່ຳມັນ
ກຳລັງບອກອະ ບໍ່ແມ່ນງ່າຍ ໃຫຍ່ເບິດ.
ໂອ້ຍ ເປັນ 200 ເບາະນີ້ນະ
ຫຼາຍ
ຫຼາຍອີ່ຫຼີແຫຼະ.
ຂ້ອຍຍັງວ່າຊິໃຫ້ເພິ່ນຂຶ້ນນັ້ນ ຟັນເອົາໄມ້ອີກ ມາຫາເຮັດຊຸມນີ້ອີກຈັກສອງສາມຫຼັງ.
ຍາມຕອນຄືນຂັງໄວ້ຕຸຈານ ແຕ່ລະແມ່ ແຕ່ລະແມ່ຂັງໄວ້
ຂັງ ລາວຂັງ
ມັນຊິຍັງໝົດ ເອົາເກືອຫົວຫາແດ່ ແຮງໃຫຍ່ໄວ.
ກໍຊິວ່າຂັງມັນໄປນອນ ແມ່ລູກອ່ອນນະ ມັນໄປນອນນຳປ່ານຳດົງ ອຶກກະທຶກນຶກນອງ ກໍ
ຄືນນີ້ກໍໄປຈັບເອົາສອງສາມແມ່
ໝູມາແລ້ວຊິກິນເນາະ. ກິນລູກມັນ.
ມັນຕອດກັນນະ ມັນໄປຢູ່ໄປນຳປ່ານຳດົງ ຈັ່ງວ່າ
ໄປ
ຟັງເບິ່ງ ຄັນວ່າຢາກເຮັດໃຫຍ່ບັດ
ຮະ
ຄັນເຮັດຟາມລ້ຽງໄກ່ກໍໄດ້ວ່າ ໄກ່ແຜ່ລ້ຽງ
ແມ່ນ ຕຸຈານລາວມີແນວແລ້ວຈັ່ງລ້ຽງໄກ່ແຜ່ ໄກ່ລາວກໍບໍ່ຕາຍຫາຍເດ້.
ແມ່ນຫັ້ນແລ້ວ
ມັນ
ແມ່ໜຶ່ງ 18 ໂຕ 15 ໂຕ 25 ໂຕກໍຍັງມີ
ຫຼາຍໄກ່ລາວ.
ໂອ້ຍ ເຫຍ
ເພາະວ່າມັນບໍ່ຕາຍນຳເຮົາຢູ່ຊອກ